ก็ยังต้องทำงานหนักอยู่นะครับยังต้องทำเพลงยังต้องซ้อมร้องเพลงอยู่มันเหมือนมันเหมือนการอยู่ในบ้านแต่ใช้ชีวิตแบบสบายขึ้นมากกว่าแต่ยังฝึกฝนการร้องเพลงอยู่เรื่อยๆครับ
อืม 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 เอออ่ะมุกล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ยังทำการบ้าน
ค่ะ ก็ได้ออกมาพบเจอโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกครั้งค่ะ
อ่า
หลังจากที่อาชีพคือติดโซเชียล
ไม่จริงๆก็
ใจจะขาด
จริง ๆ แต่ก่อนเป็นคนติดค่ะ แต่พอออกมาแล้วเริ่มจะรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ติดแล้วค่ะ รู้สึกอยู่กับอย่างอื่นแบบ
เออ
แค่ชาร์จวันละสามสี่ครั้ง
รู้สึกมีความสุขกว่า เอ้ย
เบียร์สำรองแบร์สำรอง
ทำตัวให้ยิ้มแย้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากบางครั้งเวลาว่าด้วยความที่ผมเป็นเด็กๆบางทีก็มีแบบเวียงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สดใส
แต่ก็ต้องทำให้ตัวเองแบบรู้สึกสดใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ่าอ่า
อืมใช่
อ่าอ่ะสำหรับตั้มนะครับผม
สำหรับตั้มตั้มก็คงจะต้องยังยังเหมือนมุกอะครับก็ต้องยิ้มแย้มเพราะตั้มเป็นคนแบบ หน้าหน้าบึ้งบึ้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลา
เออต้องคนสดใสขึ้น
ใช่ก็สดใสขึ้นเจอใครแบบเขายิ้มให้เหมือนเขาจะแบบรู้จักเราอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มให้เขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆ อยากทำงานในวงการบันเทิงนะคะ ทั้งหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นแบบนักร้องพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสก็แบบนักแสดงก็โอเคนะคะ
อ่า เอออ่ะตั้มล่ะครับ
ของตั้มก็อยาก อยากลองทำทุกๆทุกๆทางนะครับที่ที่มีเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำมันให้เต็มที่แล้วเราจะได้รู้ว่า
ครับ อืม
เราถนัดทางด้านไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยผมผมอยากเล่นซิทคอม
อยากเล่นซิทคอมอยากเป็นคนแบบอารมณ์ดีๆฮาๆ
อ่าฮาฮาตลกตลกใช่ครับ
มีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าในซิทคอม
มีครับมาด้วย <laughs> อ่าพี่ที่เล่นเนื้อคู่ประตูถัดไปครับอ่าชื่ออะไรนะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยดู
เฮ้ยพี่ซันนี่เอ้ยผมไม่เคยดูได้ไงอ่ะ
อันนี้เป็นไอดอลของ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 ตั้มเลยอยากแบบต้องมีไปเรียนเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมในเรื่องของ acting อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ก็ต้องมีเรื่อง acting ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยาก
เราคิดว่าเราไหวนะ
ไหวครับคือเราเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนอ่าแล้วเราเราไปทำผลงานดีๆออกมาอย่างเงี้ยโอเคครับแต่ถ้าเกิดแบบ
เออ เออ
ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยอย่างเงี้ยมันรู้สึก
เออ
ไม่เต็มที่ทำมาแล้วมันไม่ดีแล้วเรารู้สึกนอยเอง
ขอไปฝึกฝนฝีมือตัวเองหน่อยนิดนึง
ใช่ครับ
ทำค่ะ เพราะว่าหนูเคยแบบครูเขาเคยพูดนะคะว่าให้
เอานะเขาเตรียมพร้อมตั้ม
ว่าให้ท่องไว้ในใจว่า
เออ
เวแบบทุกครั้งที่เราจะได้ขึ้นแสดงเราจะได้ทำงานให้ท่องไว้ว่าเรามีเวลาแค่สามวิค่ะ
เออเออ
ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ลุย
เออ สุดท้ายแล้วให้ทั้งสองคนช่วยฝากผลงานหน่อยละกันครับ
ครับผมก็ตอนนี้ยังมีซิงเกิลที่กำลังจะออกมานะฮะ
อืม
เป็นผลงานรวม สิบ ปี The Star นะครับผม
ครับ
ten Year of Love นะครับผมบทเพลงรักของ The Star นะครับชื่อเพลงว่า
รักของฉันนั้นคือเธอค่ะ ก็เอ็ม
ใช่ครับ
วีออกวันที่ ยี่สิบสี่นี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเรานะฮะคอนเสิร์ตปิด
อืม
The Star สิบ
ครับ
นะครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
อาทิตย์นี้แล้ว
ก็ประกาศแล้วว่าจะได้รู้ว่าใครเป็น
ใช่ The Star
The Star คนที่ สิบ ของเมืองไทยนะคะ
ใช่ครับ